มาทำแกงไตปลาหมักเองแบบหอมๆเผ็ดร้อนหรอยจังฮู้กันค่ะเพื่อนๆ เมนูนี้รับรองความหรอยจังฮู้แบบนมจีนหมดเป็นโลแน่นอนค่ะ วันนี้แอนจะแกงกับปลาซากย่างค่ะ ปลาซากนี่แม่ก็ส่งมาให้จากจังหวัดชุมพร ปลาซากสดๆชิ้นโตๆเลยค่ะเพื่อนๆ ย่างปลาเสร็จแล้วเดนจะรอให้เย็นแล้วก็จะแกะเอาแต่เนื้อ ช่วงระหว่างรอก็มาต้มไตปลากัน ไตปลาเนี่ยแอนก็หมักเองนะคะ ต้มกับตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูด วิธีการนี้จะทำให้ไตปลาของเราไม่คาว ต้มไตปลาแล้วก็มาแกะเนื้อปลาย่างกันค่ะ ปลาซากนี่ก็เป็นปลาที่ไม่คาวแล้วก็เนื้อเยอะมากๆ เอามาทำได้หลายเมนูเลยค่ะ จากนั้นก็มาเตรียมผักกันค่ะ ผักวันนี้ที่แอนจะใส่ก็มีหัวมันสีส้ม ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำเต้าค่ะเพื่อนๆ น้ำเต้ากับหัวมันเวลาใส่ในแกงไตปลาจะมีความหวานมันหรอยมากๆค่ะ ก็มาหั่นมะเขือเปราะแอนก็จะเอาไปแช่น้ำจะได้ไม่ดำค่ะ แล้วก็จะใส่ถั่วฟักยาวกับมะเขือพวงด้วย วัตถุดิบสำหรับแกงไตปลาวันนี้ก็พร้อมแล้วค่ะเพื่อนๆไปตั้งหม้อกันเลย แอนก็จะเอาไตปลาที่ต้มแล้วมากรองแบบนี้ค่ะ สูตรนี้บอกเลยว่าแกงไตปลาของเราจะหอมหรอยไม่คาวเลยค่ะ ใส่เครื่องแกงเผ็ดลงไปวันนี้แอนใช้เป็นเครื่องแกงพริกสดนะคะแล้วก็ตามด้วยเคยลงไปนิดหน่อยคนให้ละลายเข้ากัน จากนั้นก็เติมน้ำเปล่าลงไป พอน้ำแกงเริ่มร้อนแอนก็จะใส่หัวมันลงไปก่อนเลยค่ะ พอหัวมันเริ่มสุกแอนก็จะตามด้วยน้ำเต้าลงไปค่ะ ที่ชุมพรบ้านแอนจะเรียกฟักทองว่าน้ำเต้านะคะเพื่อนๆ จากนั้นก็ตามด้วยมะเขือเปราะถั่วฟักยาวแล้วก็มะเขือพวงลงไปได้เลยค่ะ วันนี้ก็จัดผักแบบแน่นๆหม้อเลยค่ะเพื่อนๆ จากนั้นก็ตามด้วยเนื้อปลาซากย่างลงไปเลยค่ะ แอนก็จะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปเพื่อตัดเค็ม แอนก็ไม่ได้ปรุงไรเพิ่มเลยนะคะ พอทุกอย่างสุกดีแล้วก็จะปิดท้ายด้วยใบมะกรูดลงไป แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะกับแกงไตปลาแบบหอมๆเผ็ดร้อนหรอยจังฮู้แล้วก็ตักแกงไตปลาราดบนขนมจีนเลย แกงไตปลาเครื่องแน่นๆน่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆมาค่ะมาค่ะเพื่อนๆมาหรอยจังฮู้ด้วยกันค่ะ